สวัสดีค่ะ โอแก้วมณีนภัส ธนันการต์มณีนะคะ วันนี้โอจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Denim Bally Smooth นะคะ เป็นตัวดีท็อกลำไส้นะคะ หรือว่าล้างสารพิษในลำไส้ของเรานี่เองนะคะ มาดูว่าเมื่อไหร่ที่คุณควรจะล้างสารพิษบ้างนะคะ เมื่อคุณมีอาการเหนื่อยง่ายนะคะ แล้วก็เป็นไข้เป็นหวัดบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ ปวดเมื่อยตาม เนื้อตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท้องผูกเป็นประจำ แล้วก็ลมหายใจเหม็นนะคะ บางทีหายใจออกมาพูดออกมาอย่างเงี้ย คนข้างๆก็แทบจะไม่ไหวนะคะ ผิวแห้งนะคะ กลิ่นตัวแรง อ้วนเกินไปหรือผอมเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ บางคนนี่ผายลมบ่อยด้วยนะคะ เป็นสิวนะคะ หงุดหงิด ทานอาหารปิ้ง ชอบกินเนื้อ นอนหลับยาก ติดชากาแฟ ชอบทานของทอดมันเนยอย่างเงี้ยค่ะ คือจำพวกถ้าจำพวกที่โอพูดมาแล้วอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีอาการตามอย่างเงี้ย ควรล้างสารพิษบ้างนะคะ มาดูในส่วนประกอบของ Denim Bally Smooth ตัวนี้นะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ส่วนประกอบสำคัญสำคัญเลยก็มีนะคะ เทียนเกล็ดหอยนะคะ สารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ แอปเปิลไฟเบอร์ สารสกัดจากพืชตระกูลส้มนะคะ แล้วก็สารสกัดจากถั่วเขียวนะคะ มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ เทียนเกล็ดหอยเนี่ยมันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ Plantago ovata ไม่รู้ว่าโอสะกดผิดหรือเปล่านะคะ ตัวนี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ใน อินเดียแล้วก็ปากีสถานนะคะ เปียกมันเนี่ยเราจะเอามาแช่น้ำมันจะพองตัวคล้ายๆกับเม็ดแมงลักเนี่ยค่ะ มีเส้นใยที่ละลายน้ำนะคะ เมื่อละลายน้ำมันจะเพิ่มความหนืดนะคะ คล้ายๆเจลทำให้สามารถดูดจับขาน้ำตาลน้ำมันแล้วก็ของเสียส่วนเกินนะคะทำให้เราขับถ่ายได้คล่องง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ยัง ช่วยกระตุ้น การหลั่งอินซูลินด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ช่วยซับน้ำตาลจากทางเดินอาหารไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ตัวนี้ลดระดับคอเลสเตอรอลลดไขมันในเลือดนะคะ ลดอาการอุดตันของหลอดเลือดนะคะ ทำให้ถ่ายคล่องขึ้นนะคะ คล้ายๆเป็นยาระบายแต่ไม่ใช่ยาระบายนะคะ ตัวนี้ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยแนะนำให้ทานได้เลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่า เทียนเกล็ดหอยเนี่ยมีสรรพคุณ ดีมากเลยนะคะ ต่อมาก็คือ สารสกัดจากผลส้มแขกค่ะ หลายคนคงรู้จักเนาะผลส้มแขกมันคล้ายๆเป็นยาระบายยาถ่าย แต่จริงๆเนี่ยเราแค่เอามาใส่ในปริมาณแค่นิดเดียวเอง เพื่อที่กระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้เรา ถ่ายได้คล่องขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยยัง ตัวส้มแขกผลส้มแขกเนี่ยเป็นการย่อยแป้งนะคะ ย่อยน้ำตาลไม่ให้เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายของเรานะคะ ช่วยควบคุมไขมันในเลือดได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ทำให้รู้สึก อิ่มนะคะ แล้วก็หิวน้อยลงด้วยนะคะ ต่อมาก็คือ ตัว Apple Fiber นะคะ ตัวนี้ ช่วยระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ผลดี สนับสนุนการทำงานของระบบย่อย นะคะ แล้วก็ ช่วยให้ขับถ่ายได้คล่องลื่นขึ้นนะคะ มีใยอาหารจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิดเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งในลำไส้ ตัวนี้ปกติเนี่ยที่บ้านโอจะ แอปเปิลเขียวเนี่ยเราจะปั่นน้ำทานกันนะคะ เพื่อดีท็อกแต่ว่ามันยุ่งยากหลายขั้นตอนนะคะ รู้อยู่ดอกสรรพคุณของแอปเปิลเขียวดียังไง แต่ว่าการ กว่าเราจะปั่นกว่าเราจะแยกกากอะไรได้เนี่ยยุ่งยากมากเลยนะคะ ตัวนี้มาดูตัวอีกตัวนะคะ คือสารสกัดจากพืชตระกูลส้มนะคะ สารสกัดจากพืชตระกูลส้มนี่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญอาหารนะคะ เผาผลาญแคลอรี่เพิ่มพลังงานให้กับเรานะคะ ควบคุมความอยากอาหารได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวต่อมา สารสกัดจากชาเขียวนะคะกำจัดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดนะคะ ตัวนี้ ลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตนะคะ ลดการอุดตันของไขมันในหลอดเลือดนะคะ <laughs> แล้วก็ช่วยขับสารพิษ สารต้านสารอนุมูลอิสระป้องกันความเสี่ยงต่อภาวะมะเร็งและลดความเสี่ยงของเซลล์ในอวัยวะต่างๆในร่างกายเรานะคะเนี่ยถ้าเซลล์เราทำงานได้ดีเราก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ มาดูข้อแตกต่างของตัว Berry Smooth เนี่ยกับตัวดีท็อกทั่วไปนะคะ ตัว Berry Smooth เนี่ยค่ะมันจะเป็นน้ำ นะคะ น้ำที่เราอ่ะน้ำเย็นเนี่ยค่ะ เราเอาน้ำเย็นมา1แก้วแล้วเราก็เท ผงเบอร์รี่ลงไปนะคะ พอคนปุ๊บมันจะละลายน้ำทันทีนะคะ รสชาติเนี่ยก็อร่อยเหมือนกับน้ำผลไม้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ทานง่ายทานคล่องละลายน้ำทันทีเลยนะคะ ส่วน ข้างๆเนี่ยสีเขียวเนี่ย เราเนี่ยมันจะละลายน้ำยากนะคะ ตัวนี้แล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆเป็นเจลอะค่ะทำให้เรา ทานยากดื่มยากพูดง่ายๆเลยอะค่ะ ตัวเนี้ยแล้วก็มันจะเป็นหนืดๆอะไรไม่รู้อะทานลงไปแล้วแทบจะอ้วกเลยนะคะสำหรับบางคนนี่ทานยากนะคะ แต่สำหรับตัวของเราเนี่ยสีม่วงเนี่ยค่ะ ทานได้ง่ายพอทาน พอชงปุ๊บเราสามารถดื่มได้ทันทีเลย ถ้าผสมน้ำเย็นจะอร่อยมากนะคะ นี่คือตัว Denim Bally Smooth ที่โอจะแนะนำมาดูประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของการดีท็อกเนี่ยลำไส้เนี่ยดียังไงนะคะ ทำให้เราขับของเสียออกได้ดีโดยไม่ต้องพึ่งยาระบายนะคะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยหลายคนเนี่ยมักจะท้องผูกกันนะคะ แล้วก็การล้างลำไส้เนี่ย จะเป็นการล้างอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ระคายเคืองนะคะ ไม่บิดนะคะ ตรงนี้ บางทีเรา มันไม่เหมือนกับ ยาระบายทั่วไปแล้วถ้ายาระบายเนี่ยมันจะปวดท้องมันจะบิดมันจะทรมานมากเลย แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณของเรามีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งขึ้นนะคะพุงยุบเลยนะคะ ไม่มีของเสียตกค้างอยู่ในลำไส้ของเรานะคะ ระบบขับถ่ายการไหลเวียนภายในสมดุลขึ้นนะคะ ช่วยล้างไขมันในลำไส้เล็กนะคะ และยังมีไขมันฝ่ายดีและจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ การล้างพิษเนี่ยการดีท็อกเนี่ยค่ะ มันจะมีการล้างของเสียออกจากร่างกายด้วยวิธีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายออกมาในรูปแบบเหงื่อปัสสาวะอุจจาระล้วนแล้วแต่เป็นการขับของเสียออกมาทั้งนั้นนะคะ จะทำให้ร่างกายสะอาดขึ้นนะคะ การทำดีท็อกซ์เป็นการป้องกันโรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ลดความเสี่ยงในโรคพวกนี้โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคผิวหนังโรคท้องอืดท้องเฟ้อโรคท้องผูกโรคปากเหม็นกินตัวแรงภูมิแพ้ริดสีดวงนะคะ และอีกหลายๆโรคที่จะตามมานะคะ กระบวนการขับของเสียออกจากร่างกายของเราทุกวันนี้ไม่เพียงพอต่อมลพิษที่เยอะขึ้นนะคะ ร่างกายขับออกมาได้ไม่หมดนะคะ กว่า 90% ของโรคร้ายนะคะ ที่จะ มีสาเหตุมาจากลำไส้สกปรกนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจาก Denim Berry Plus นะคะ Berry Smooth เนี่ยเป็นการดีท็อกรายวันนะคะ กวาดล้างของเสียที่อยู่ในลำไส้ขับถ่ายดีขึ้นเป็นเวลานาน นั่งไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็ถ่ายออกมาแล้วนะคะ ล้างสิ่งสกปรกที่หมักอยู่ในลำไส้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบทานผักนะคะ แก้เรื่องท้องผูกได้อย่างดีนะคะแก้ปัญหาการเป็นสิว แก้ปัญหาการขับถ่ายในผู้สูงอายุ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายมันจะไม่ค่อยดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราอายุมากแล้วนะ ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ สามารถควบคุมน้ำหนักได้ดี ช่วยย่อยอาหาร ช่วยลดการดูดซึมไขมัน ขับสารพิษในลำไส้ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ควบคุมความดันนะคะ ช่วยบรรเทาโรคเบาหวานและก็ริดสีดวงได้ด้วย รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ดีท็อกลำไส้กันเถอะนะคะ วันนี้โอก็แนะนำตัว Denim Bally Smooth นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อคนที่ส่งคลิปให้ ส่งคลิปนี้ให้กับคุณได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ